บางทีเราเข้ามานะคะ มันก็จะมีการโฆษณา Limited Time Offer นะคะ for Legend เป็นบางช่วงใช่ไหม คือมันไม่ได้มีขายตลอดนะคะ มาดูกันว่ามันได้อะไรเหลืออีก 4 วันเท่านั้น จะได้พวกการ์ด Corn Squash Bean Plant Card ค่ะ แล้วก็ Drop Rate จะเป็นการันตี <laughs> super rare 30% Legendary 10%ค่ะ อ่ะ วันนี้เราลองมาสุ่มกันด้วย 1,000 เหรียญ มาดูซิว่าเราจะได้อะไรคุ้มค่าไหม แล้วก็มีการ์ดที่เราไม่เคยได้หรือเปล่า เราซื้อทั้งหมด 10 แพ็คนะคะ แถม 1 แพ็คก็เป็น 11 แพ็ค ส่วนใหญ่ก็มีอยู่แล้วแหละ ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี แต่ก็น่าจะมีครบแล้ว มาดู Legendary ค่ะ เฮ้ย ตัวนี้ฉันมีแล้ว แต่มีแค่อันเดียวเอง โอเค ไหนขอดูซิอันไหนอันใหม่ มีปะ ก็คือมีหมดแล้วนะคะ ทุกอัน เพราะว่าถ้าอันไหนไม่มีมันจะขึ้น new แต่ไม่เป็นไร อะ รับการ์ดค่ะ เอาวันนี้นะคะ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ 12 เดือน 8 2565 เป็นวันแม่ค่ะ เอาละวันนี้เราจะได้เล่นเป็น Brain Freeze ค่ะ skill แรกนะคะ เด้ง Random Plant ขึ้นมือไปค่ะ skill ที่ 2 Plant ที่อยู่ ground lane damage -1 เลือด-1 skill ที่ 3 ซัมบี้1ตัว damage +2 เลือด+2 skill สุดท้ายนะคะ แช่แข็ง plant ที่อยู่ ground lane ทั้งหมดค่ะใน 1 turn แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมีตัว Hover Ghost 3,000 อยู่ในมือด้วยนะคะ มีมูลค่า 3 สมอง 1 damage เลือด 3 ค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเล่นปุ๊บเนี่ยจะเพิ่มเลือดบวก 2 แล้วก็ damage บวก 2 ให้กับซอมบี้ตัวใดตัวหนึ่งค่ะ และถ้าเกิดตัวนี้เจ็บนะคะ เจ็บแต่ไม่ตายตัวนี้จะเด้งกลับขึ้นมือค่ะ อ่ะ เราจะเริ่มด้วย Hover Ghost ในมือด้วยใช่ไหม โอเค วันนี้เราน่าจะได้เล่นตระกูลเพชรค่ะ ไปกัน Green Shadow vs Brain Freeze เริ่มต้นนะคะ เลือด 20 20 เท่ากัน ใครเลือดหมดก่อนแพ้ โอ้โห เราได้ Hover Ghost แพ้เนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ดี ตัวนี้ก็ดีนะคะ มา เดี๋ยวมาอธิบายการ์ดในมือกัน ตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ ก็คือสามารถเล่นในน้ำได้ แล้วก็พอลงปุ๊บเนี่ยจะเพิ่มเลือดให้กับซอมบี้ตัวหนึ่งบวก2เลือดบวก2ถ้าเกิดเจ็บแต่ไม่ตายก็จะเด้งการ์ดกลับขึ้นมือค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ Cat Lady ค่ะ ทุกครั้งที่เราเล่นเพชรนะคะ ซอมบี้ตระกูลเพชร ซึ่งแพะเนี่ยก็เป็นตัวเพชรนะ เนี่ยเห็นปะ Cyan เพชรซอมบี้ ตัวนี้ทุกครั้งที่เล่นตระกูลเพชรนะคะ ตัวนี้จะ damage บวก3แต่ว่า turn เดียวใน turn เดียวเท่านั้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราวางตัวนี้ก่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้เล่นตระกูลเพชร ดังนั้นมันก็เลยยังไม่มี damage แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ฉันจะโหดอะนะ บอกก่อน วางตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ไง ตัวนี้เป็นเพชรนะคะ ตัวนี้ก็เลย damage ขึ้น ทางนู้นนะคะเล่นตัว Cosmic Bean ค่ะ ตัวนี้นะเป็นตัวสีม่วงพอเล่นปุ๊บเนี่ยจะสุ่มการ์ด Bean ขึ้นมือค่ะ แล้วก็ตัวนี้มี skill Team Up ด้วยสามารถวาง plant ซ้อนได้ค่ะ เราโจมตีไปก่อน 3 1 จากนี้นะคะเราจะเป็นการใส่แพะเข้าไปค่ะ เราจะวางแพะไว้ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มให้ตัวนี้ แต่ว่าเนื่องจากแพะเป็น pet card ด้วยตัวนี้ก็จะ damage ขึ้นด้วยค่ะ การที่แพะเพิ่ม damage ให้กับตัวนี้นะคะ มันจะเพิ่มขึ้นให้ถาวรเลยทุกคน โอ้โห plant วิเราจำเป็นต้องฆ่าตัวนี้นะ เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะทำให้ฮีโร่เราตายได้ แป๊บหนึ่ง ซึ่งเราจะเอาแพะเข้าไป วางตรงนี้มันก็เสียของนะเนี่ย ยังไงดีวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ หรือเราจะสู้กับมันแม่งเลย วางไว้ตรงนี้ เพิ่มเลือดให้กับตัวนี้บ้าง โอเค ตัวนี้นะคะชื่อ Navy Bean ค่ะ ตัวนี้สามารถเล่นในน้ำแล้วก็มี Team Up ได้นะคะ ตัวนี้จะทำให้ plant ที่มี skill Amphibious นะคะ คือเล่นในน้ำเนี่ย damage +1เลือด+1ถาวรเลย แล้วตัวนี้ก็มี skill Team Up ด้วย อ่ะ ไม่เป็นไร 1 ไปก่อน อุ๊ย ทางนู้นติด meter block แน่เลย เอาไม่ติดว่ะ แต่เราติดว่ะ เด้งกลับขึ้นมือไป <laughs> เด้งกลับขึ้นไป โอ้โหเราเล่นผิดปะวะ เราน่าจะเล่นตอน trick turn รอบหน้านะ แต่ว่ามันอาจจะไม่เด้งตัวนี้ไง มันจะไปเด้งตัวอื่น อ่ะ เพิ่มเลือดให้หน่อยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ทำไมเราโหดอย่างนี้เนี่ย เรายังมีอีก skill หนึ่งนะคะ แช่แข็ง แช่แข็ง อุ้ยมันเด้งอ่ะ โอ้โห เด้งตัวไหนไม่เด้ง มาเด้งตัวนี้เนี่ยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราปูพื้นไปก่อนค่ะ 1 ติด meter block แช่แข็งซอมบี้ โถเอ้ย แล้วมาแช่ตัวนี้ด้วยนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าฉันจะปูพื้นตัวนี้นะคะ Area 22 เล่นตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ เอ้ย ไม่งั้นมันก็จะปูพื้นไม่ได้นี่หว่า อ่ะ แค่นี้ก่อน รับรองว่าชนะแน่นอนค่ะ ทางนู้นนะคะ ลง Mayflower ค่ะ ตัวนี้สามารถเล่นในน้ำได้ และเมื่อตัวนี้ทำร้ายฮีโร่ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะสุ่มการ์ดขึ้นมือค่ะ โอ้ ทางนี้ตัวนี้เล่น Admiral Navy Bean 2 ตัวเลยเหรอ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราชนะเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะปูพื้น ตรงนี้ก่อน การปูพื้นตรงนี้นะคะ จะทำให้ซอมบี้ตัวนี้นะคะ มี skill Frenzy ค่ะ เมื่อทำลาย plant ได้ก็จะทำลายโจมตีเข้า Plant Hero แล้วเราก็จะแช่แข็งอีกทีหนึ่งค่ะ ตัว trick การนี้ก็จะเป็นเพชรเหมือนกัน ดังนั้น damage ก็จะเพิ่มเหมือนกันค่ะ ชนะแล้วทุกคน 1ปึ๊บ อ้าวโจมตีอีกซ้ำอีกครั้งปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ 12 เดือน 8 2565 ค่ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย